ในการต่อสายใช้งานเบรกเกอร์กันไฟรั่วนะครับ จะต้องต่อสายให้ถูกต้องตามที่ผู้ผลิตกำหนดมาครับ โดยส่วนใหญ่นะครับก็จะแสดงไดอะแกรมอยู่บนเบรกเกอร์ครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะครับ ผู้ผลิตก็จะกำหนดด้านไฟเข้าให้เข้าที่ด้านบนของเบรกเกอร์ ซึ่งจะมีข้อความคำว่าไลน์ครับ โดยขั้ว L นะครับสำหรับสายไลน์ทางด้านไฟเข้า และขั้ว N สำหรับสาย neutral ทางด้านไฟเข้าครับ ส่วนด้านไฟออกจะอยู่ที่ด้านล่างของเบรกเกอร์นะครับ ซึ่งจะมีข้อความคำว่าโหลดครับ โดยขั้ว L นะครับสำหรับสายไลน์ทางด้านไฟออก และขั้ว N สำหรับสาย neutral ทางด้านไฟออกครับ ส่วน Safety Breaker กันดูดชนิด อาร์ ซี ซี บี ตัวนี้นะครับ ผู้ผลิตก็จะกำหนดด้านไฟเข้าอยู่ที่ด้านบน ซึ่งจะมีข้อความคำว่าไลน์ครับ โดยมีขั้วในหมายเลขหนึ่งนะครับสำหรับสายไลน์ทางด้านไฟเข้า และขั้ว N นะครับสำหรับสาย neutral ทางด้านไฟเข้าครับ ส่วนด้านไฟออกนะครับจะอยู่ที่ด้านล่างของเบรกเกอร์ซึ่งจะมีข้อความคำว่าโหลดครับ โดยขั้วในหมายเลขสองนะครับสำหรับสายไลน์ทางด้านไฟออก และขั้ว N นะครับสำหรับสาย neutral ทางด้านไฟออกครับ ผมยกตัวอย่างการต่อสาย Safety Breaker กันดูดชนิด อาร์ ซี ซี บี นะครับ โดยเบรกเกอร์ตัวซ้ายมือก็จะต่อสายตามที่ผู้ผลิตกำหนดมาครับ ถ้าผมจำลองเนื้อหมูชิ้นนี้ที่ถูกต่อลงดินไว้นะครับ เปรียบเสมือนคนที่ยืนถอดรองเท้าอยู่บนพื้น เราจะมาลองทดสอบดูครับว่า หากเราไปสัมผัสกับสายลายที่ชำรุดอยู่ เบรกเกอร์ที่ต่อสายตามที่ผู้ผลิตกำหนดมานั้นจะตัดวงจรได้อยู่หรือไม่ครับ จากการทดลองนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า Safety Breaker กันดูดที่ต่อสายตามที่ผู้ผลิตกำหนดมานั้น ก็จะตัดวงจรได้เมื่อเกิดกระแสไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่วครับ แต่ถ้าหากเกิดความไม่เข้าใจในการต่อสายใช้งานนะครับ เช่นการสลับขั้ว แอล เอ็น หรือการสลับสายด้านไฟเข้าด้านไฟออก ก็จะทำให้เบรกเกอร์นั้นเสียหาย หรือเบรกเกอร์นั้นไม่ตัดวงจร หรือเบรกเกอร์นั้นพังได้ครับ เรามาลองทดสอบการเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วกับเบรกเกอร์ที่ต่อสายสลับด้านไฟเข้าด้านไฟออกกันครับ เพื่อนๆจะได้ยินเสียงดังจากภายในเบรกเกอร์นะครับ และเบรกเกอร์ก็จะตัดวงจร ซึ่งตอนนี้นะครับแผงวงจรกันดูดภายในเบรกเกอร์นั้นพังแล้วครับ ถ้าแผงวงจรกันดูดภายในเบรกเกอร์พังนะครับ เมื่อกดปุ่ม Test ที่เบรกเกอร์ เบรกเกอร์ก็จะไม่ตัดวงจรนะครับ และถ้าหากเราเกิดไปสัมผัสกับสายลายที่ชำรุดอยู่นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะไม่ตัดวงจรหากเกิดกระแสไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่วอีกแล้วครับ หากเพื่อนๆสนใจผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าแบรนด์ Mcwell นะครับ ก็สามารถสั่งสินค้าได้จากช่องทางการติดต่อนี้ครับ